สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกคนครับ มาพบกับสูตรที่สามนะ มาครบ สิบหน่วยบน ห้าตัวครับ อาจารย์คิดว่า ในนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะได้สองตัวเหมือนกันนะ แต่ก็อย่างน้อยอาจจะเหลือสักหนึ่งตัว ให้เราจับไปผสมกับกลุ่มอื่นได้แต่ไม่ต้องห่วงครับอาจารย์จะสรุปให้ตอนท้ายท้ายใกล้ใกล้ออกนะ ว่ามีตัวไหนบ้างที่อาจารย์ชอบนะ มันตัด ไม่ขาด ตัด ไม่เหลือเยื่อใยก็ไม่ได้ครับ มันติดตรงนั้นตัดตัวนี้ตัวนู้นก็ขาดตรงนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะต้องมาสรุปกันอีกทีตอนนี้ให้ดูไปก่อนครับ แก้เหงาว่างๆข้อมูลว่ามันเป็นแบบนี้นะ มันเคยมาครบนะตั้งสามสูตรแล้วเนี่ยเป็นแบบนี้ และสูตรที่สี่ล่ะมันเป็นตัวไหนบ้างเนาะชอบตัวไหน เดี๋ยวก็จะตัดได้สรุปกันได้เต็มๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็คิดกันไปก่อน เผื่อถูกทางของตัวเองและอาจารย์ก็จะมาชี้แนะ แนวทางอีกทีหนึ่งครับ โอเคนะครับก่อนไปพบกับสูตรที่สามนะเรามาพบกับผู้สนับสนุน อาจารย์แอดอีกหนึ่งรายนะครับเลื่อนลงไปใต้คลิปวิดีโอนะครับแล้วก็กดแอดไลน์เข้าไป สมัคร ทิ้งไว้ได้ครับหรือจะโอนเขาก็เพิ่มให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะเสี่ยง โชคนะครับไม่ให้ เลือกมากมายครับหลายรูปแบบ ทั้งวันครับ เล่นได้ทั้งวันทั้งเดือนทั้งปี นะเป็นที่ที่ เสี่ยงดวงครับ โอเคนะครับอาจารย์ฝากไว้ตรงนี้ นะครับ มาดูเลขต่อนะครับ มาครบ สิบหน่วยบนสูตรที่สามแล้วนะ ห้าหกหกแปดศูนย์สามนะครับ ออกสามห้า สองงวดที่สองครับสามสี่หกแปดหนึ่ง ออกหกแปดนี่ งวดที่สามครับสี่ห้า สี่ห้าเจ็ดเก้าสอง นะ มาห้าเก้า มาครบมาห้ามาเก้า งวดที่สี่ครับศูนย์หนึ่งสามห้าแปด มาศูนย์แปด เห็นไหมครับมันจะเป็นสูตรที่ มองข้ามไม่ได้นะมันเคยมาครบมาก่อนนะ แล้วเดินหน้านี่มันจะขยันแค่ไหน นะครับก็ไปดูกันนะ เดี๋ยวดูครบสี่สูตรก็จะมองเห็นสัจธรรมบ้างละ รวมทั้งเลขตัดนะ แต่ว่าแต้มสิบหน่วยบนนี่ ไม่ต้องตัด นะอย่าอย่าไปใช้ทุกตัวอ่า อาจารย์ดูแล้วมันมีบกพร่องอยู่ หกเจ็ดเก้าหนึ่งสี่ครับออกเก้าเจ็ด นะคือถ้าเราตัดออกมาแล้วปุ๊บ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 นี่ มันเหลือไม่กี่ชุดหรอก แล้วว่าถ้าไปตรงกับแต้มสิบหน่วย ที่เป็นเลขคู่เนาะก็ได้เออก็ไม่ต้องไปตัดมันนะครับ แต้มสิบหน่วยมันมี กี่ตัวแล้วนั่นนะ รับแต้มสิบหน่วยบนนี่ อ๋อ มันมีเลขคู่อยู่สามนะ เดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีครับเดี๋ยวเราค่อยดูกันนะ วันที่หกครับ ศูนย์หนึ่งสามห้าแปดครับ ออก ศูนย์ห้า วันที่เจ็ดครับหกเจ็ดเก้าหนึ่งสี่ ออกหกเจ็ด งวดที่แปดครับแปดเก้าหนึ่งสามหก ออกหนึ่งแปด หนึ่งแปดนะครับ งวดที่เก้าครับหนึ่งสองสี่หกเก้า ออกหนึ่งเก้า นะครับหนึ่งสองสี่หกเก้า มาหนึ่งเก้า นะ สิบครับสี่ห้าเจ็ด เก้าสอง ออกสี่สอง มาครบอีกแล้วครับ งวดที่สิบเอ็ดครับหนึ่งสองสี่หกเก้า นะ เราตัดสี่ใช่ไหมครับ เหลือหนึ่งสองหกเก้า อ่า ตัดสี่ไปแล้ว เออเหลือสี่ตัว ในสี่ตัวนี้อาจจะเหลือ แค่สองตัว นะ และสองตัวนี้ก็อาจจะมา ตัวเดียวหรือสองตัว นั่นแหละเดี๋ยวอาจารย์จะ ขอชี้แนะผสมผสานให้อีกทีหนึ่งตอนนี้ก็ดูกันไปก่อนนะครับ อาจารย์จะกันไว้ให้เพราะว่าจะทิ้งไม่ได้เลยนะ จะทิ้งไม่ได้ตัวใดตัวหนึ่งนะแต่ว่าสี่นี่ตัดออกไปแล้วนะ สี่นี่เราไม่เอานะ หรือถ้าใครชอบก็ได้นะเพราะว่าอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะ นี่เป็นเพียงการคำนวณแต่สูตรดับทุกหลักนั่นสักวันหนึ่งมันก็ต้องผิด หรือจะผิดงวดนี้ว่ายังไง หรือยังดับได้ต่ออีก นะครับ ก็ทีนี้ เหลือหนึ่งสอง หกเก้านะ หนึ่งสองหกเก้า อืม ก็ไม่ยากเลยครับเดี๋ยว นั่นแหละ เหลือแค่สองตัวนะเราจะมาสองตัวหรือมาแค่ตัวเดียวแต่อาจารย์ว่าน่าจะมา ตัวเดียวนะ หรือสองตัวก็ไม่รู้นะเดี๋ยวค่อยว่าดูสูตรที่สี่อีกทีนึงครับ สูตรที่สี่ อีกหนึ่งสูตรนะ ดูเยอะๆยิ่งดีครับข้อมูลไม่ต้องบ่นว่ามันเยอะไป เราเลือกเองได้นะครับเพราะว่าทุกสูตรมันเดินมาดี สูตรดับมันก็เดินมาดีนะ นั่นแหละนั่นแหละครับ สูตรดับก็เดินมาดี ก็ ใช้ความพิเศษในตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาช่วยย้ำซ้ำให้อีกทีหนึ่งนะ อย่า อย่าตื่นตระหนกไปเออดูไปก่อนดูกันไปนิ่งๆความนิ่งเนี่ยมันจะมองให้เห็นปัญหาให้มองให้เห็นจุดเด่นนะครับนิ่งไม่ใช่ว่านิ่งหลับอย่างเดียวนะ นิ่งคิด นิ่ง มอง นิ่ง เพ่ง นิ่ง สลับ นิ่งชนเออนั่นแหละ เด่น เพราะว่า เลขเด่น มันเกิดจากเลขดับนั่นเองครับ นั่นแหละมันมันดับ มันไม่เกิดมาตั้งร้อยห้าสิบร้อยหกสิบงวด แต่ก่อนหน้านั้นมันเป็นเลขเด่นอยู่นะ แต่อยู่ดีๆมันกลับมาเป็น อีกฟากหนึ่ง มันก็แค่นั้นเองครับ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้มานานมาก ส่วนสูตรเด่นไอ้ที่เด่นๆพอโพสต์ได้สักแป๊บพัก มันก็ไม่มา ถ้ามันไม่มาหลายงวดติดติดกัน มันก็จะกลายเป็นสูตรดับ เราก็เอามาใช้ได้เหมือนกันนะครับ นะ ฟังไปฟังมาฟังเหมือนพระเทศเลยนะ สัจธรรมชีวิต มีเกิดมีแก่ มีดับ มีสูงสุดก็ต้องลงมาต่ำสุด ตามแรงโน้มถ่วงของโลกครับ นอกจากว่าจะหลุดพ้นไปในห้วงอวกาศ เลยเขต ขอบโลก นะ Over edge of the world over edge หลุดพ้นจากขอบโลกสู่ห้วงจักรวาล อ๋อนี่เรามาเล่นหวยกันนะไม่ใช่ มาสุดขอบโลกครับเหมือนกันครับเพราะว่าเลขเด่นเลขดับ เลขดับพาไปสู่เลขเด่น มันก็เหลือแต่ตัวเด่นนั่นแหละครับ แต่ว่าสักวันหนึ่งมันจะไม่ดับ มันจะกลับกลายเป็นเลขเด่นแต่ว่าก็คงอีกนานนะแต่ละสูตร เพราะว่าอาจารย์ประมวลทั้งดับทั้งเด่นใกล้เป็นใกล้ตายนี่คำนวณหมดเลยนะ สูตรนะ รอแร่รอแร่มันจะเกิดนะรอแร่รอแร่มันจะดับนะเนี่ยตรงเนี้ยอาจารย์คิดแล้วคิดอีก โอเคนะครับเดี๋ยวมีอีกหนึ่งสูตรคอยติดตามไปนะครับ เนี่ย ดูดีๆมีสิทธิ์ถูกสามตัวตรงรางวัลที่หนึ่ง ก่อนจากก็ฝากผู้สนับสนุนอีกครั้งหนึ่งครับ อยู่ใต้คลิปวิดีโออาจารย์นี่แหละครับ กดแอดไลน์เข้าไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ